สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
มาพบกับช่องไม่คิดทีวี
เฮีย อันนี้ช่องไม่คินทีวีเหรอ นี่ช่องหมูม้า สวัสดีครับก่อน
วันสวัสดีครับวันนี้พี่คิดมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับวันนี้ไม่รู้
นี่ที่เขาใหญ่เหรอ
ใช่แต่พี่คิดแล้วก็เสียงเร็วหน่อยนะ
นี่เอามาพี่เป้ามาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่น้อย
เพราะว่าพี่คิด
สวัสดีครับก่อน
วันนี้
ไอ้ยอง
เพราะว่าพี่คิดจะสู้จากเราแต่นะครับ
อุ้ย แม่สวัสดีเร็ว
ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ
เดี๋ยวพี่คิด วันนี้พี่คิดจะ
ผมจะมาผมจะมาดูกวางนะครับ
อยู่ที่เขาใหญ่จะมาดูกลาง นี่มันช่องหมอม้าไม่ใช่ช่องพี่คีน
ใช่
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนสามารถเสียงเสียงพูดเสียงเร็วๆได้นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติ
เย้ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายนะคะ สวัสดีค่ะน้องอ้น เย่ มาแล้วนะคะ
วันนี้นะครับ
อ่ะ
พี่กินมาเที่ยวเขา
มาพี่คินไปเล่นกับน้องต่อนะ เดี๋ยวหมอม้าจะสวัสดี โอเค <laughs> วันนี้นะคะ มาเปลี่ยนที่ไลฟ์อีกแล้วเป็นไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลย วันนี้คือที่มาไลฟ์ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าโหวิวดีมาก นี่อยู่ที่สระบุรีนะ แต่อยากจะให้ทุกคนดูวิวแบบ วิวแบบเราดูวิวแล้วก็ดูดพลังไว้ด้วยกันนะ เดี๋ยวส้มจะให้ทุกคนนะ ดูวิวแล้วดูดพลังไว้ด้วยกันนะคะ ดูนะ ภาพชัดเสียงชัดเนาะ โอ้ นี่คือเป็นวิวอ่างเก็บน้ำนะคะ สวัสดีครับ อันนี้นะเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแหละ แต่วิวแบบดีมากเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเห็นปะ การที่เราจะเติมพลังหรือว่าเราจะทำอะไรสักอย่างอะ มันมีธรรมชาติอะที่มันฟรีอะ เราไม่ต้องจ่ายแพงนะคะ เราก็มีความสุขนะคะ เสพความสุขกับ ชีวิตได้ อันนี้คือ แต่ก่อนนะ การที่ส้มจะมีความสุขนะ ส้มจะต้องไปเที่ยว นี่ มี มีเพลงด้วยอ่ะ นี่ก็จะมีคนมาจอดนะ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแบบเนี้ย สวยมาก เฮ้ย เปิดเพลงเป็นไง จักรวาลเซิร์ฟเราวะ เออ ทุกคนนี่เขาเปิดเพลงมาให้เราเลย โคตรเข้ากับ โคตรเข้ากับไลฟ์วันนี้เลยเลยเว้ยที่จะพูดนะ เออ นี่เข้ากับไลฟ์วันนี้มากเลยนะ ที่จะไลฟ์ใน day นี้ว่าสู้ต่อไปนะ หากชีวิตเรายังมีอยู่ เออ เออ day นี้เป็น day ที่ สาม สามสิบห้าแล้ว ได้สามสิบหกแล้วนะ เป็น day ที่เรียกว่าถ้าเราสู้ต่อไป ในบางทีแม่งชัยชนะมันรออยู่ข้างหน้า เออ สวยค่ะ อยู่ตรงไหนของสระบุรีคะ ป้าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กค่ะ วิวดีมาก อากาศดีด้วยนะ แล้วก็คนน้อยมาก ให้ทุกคนคือมาเสพบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ จริงๆแล้วมันง่ายๆ ความสุขมันง่ายกว่าที่เราคิดการใช้ชีวิตมันก็ง่ายกว่าที่เราคิดเว้ยแค่แบบมีทริคชีวิตก็ happy แล้ว คิน no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน <laughs> ขาตั้งกล้องแม่ล้ม คินครับ โดนขาตั้งกล้องแล้วครับ ขอบคุณครับง่าเห็นปะ feeling แบบดีมาก มา เราเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ กราบขอบคุณทุกๆคนแชร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอามาเลยนะคะ day นี้นะ ก็เราอยู่กันใน เก้าสิบ วันข่มจิตปรับใจนะคะ day นี้เป็น day ที่ สามสิบหก ค่ะ จะมาพูดในเรื่องของในบางทีอ่ะ เราทำงานอยู่ทุกวันมันก็ดี ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันมันก็ดี บางคนอาจจะรู้สึกว่าหมดไฟ
ก็ได้สิ
ไอสิ่งที่เราทำอยู่มัน มันหมดไฟอ่ะ ก็รู้อะว่าทำต่อไปมันจะดี แต่ตอนนี้มันหมดไฟอ่ะ มันไม่อยากไปต่อ มันไม่อยากทำต่ออ่ะ มันท้ออ่ะ ไอการงานที่มันทำอยู่มัน มันท้อ มันท้อ มันเครียด ไอสิ่งที่มันทำอยู่มันรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันไม่ไหวแล้ว อะไรเงี้ย ไม่อยากทำแล้ว ส้มว่าจะบอกทุกคนแบบนี้ค่ะ การที่เราทำงานจนตึงเกินไป เราขยันนะมันดี เราพยายามอ่ะมันดี แต่ถ้ามันตึงเกินไปกับชีวิตอ่ะ คุณเช็คได้เลย คุณจะถึงระยะความสำเร็จของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีความสุขกับการที่คุณทำสิ่งนั้นอยู่นะ ส้มบอกเลยว่ามันจะถึงช้ามากๆ หรือแทบไม่ แม่งไม่แทบไม่ถึงเลย ไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่คุณคิดว่าเราแม่งพยายามทำเต็มที่นะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายออฟไลน์ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ แต่เราเราเช็คตัวเองได้เลย ถ้าเราไม่มีความสุข เราก็ไม่อยากทำจริงไหม เพราะฉะนั้นการที่เราแม่งขยันนะดี การที่เราทำบ่อยๆมันดี แต่ว่ามันจะดีแค่ไหน
ดีเยอะสิ
ถ้าเรามีความสุขในระหว่างการทำไปด้วย แล้วเราจะต้องสู้มันแค่ไหนอะ ถ้าเราตื่นเช้ามามีลมหายใจ อ่า ถ้าเราตื่นเช้ามาเรายังมีลมหายใจ แม่งก็สู้เท่าที่มีลมหายใจนี่แหละ เออ คุณจะไม่รู้เลยว่าในระหว่างเส้นทางที่คุณทำ ระหว่างเส้นทางที่คุณเดิน ชัยชนะมันอยู่แค่ข้างหน้าเนี่ย ชีวิตที่แม่งโคตรดีเนี่ย จินตนาการมันก็อยู่ แค่ข้างหน้าเนี่ย คือส้มรู้สึกเลยว่า เอ้ย ไอช่วงที่เราเป็นวัยรุ่น ช่วงที่เรากำลังหา ช่วงที่เรากำลังหา ไอสิ่งที่มันจะ ไอสิ่งที่มันจะเรียกว่าความสุขอะ คือเราแม่งตามตามหาตามหาตามหา อยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วมันก็คือไม่ใช่เว้ยความสุขมันอยู่มันมีได้เลยมันเสพได้เลยมันเลือกที่จะมีความสุขได้เลยตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้ใครที่รู้สึกหมดพลังเว้ยแค่มาหาวิวสวยๆอย่างเงี้ย วิวมันฟรีธรรมชาติมันฟรี แล้วตามจิต
แม่ระวังหมา
ตามจิตวิทยาเลยใครที่เห็นน้ำ เออน้ำที่มันเป็นพื้นที่กว้างๆอย่างเงี้ยความสุข มันมันมาถึงมันจะมีเกิดขึ้นเลยเว้ยไม่ว่าคุณจะเกิดเรื่องท้อใจทุกข์ใจ คุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในธรรมชาติอันนี้มันเป็นทริคนะ คุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในธรรมชาติคุณจะรู้สึกว่ามันจะมีพลังเลย พลังของธรรมชาติหรือพลังของจักรวาลมันอยู่รอบๆตัวเราเลยมันอยู่แค่เราจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นและคุณจะไปเชื่อมโยงกับเขาได้จริงๆหรือเปล่า เออ วันนี้ส้มอยากจะบอกค่ะถ้าไอสิ่งที่คุณเกิดปัญหามันยังมีอยู่มันยังแก้ไม่ได้เฮ้ย ไม่ต้องแก้เลยเอาตัวเองออกมาจากออกออกมาจากปัญหานั้นให้ได้ก่อนเว้ย ทำยังไงก็ได้ไม่ต้องไปหาว่าทำไมชีวิตเราต้องทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่ทำไมไม่งั้นต้องเจอเรื่องไม่ดีด้วยวะทำไมต้องเจอเรื่องซวยด้วยวะทำไมกูต้องเจอเรื่องเครียดทำไมกูต้องเป็นคนที่โดนทิ้งทำไมกูต้องเป็นคนที่ทำธุรกิจเจ๊งทำไมกูต้องเป็นคนที่พังด้วยวะ เลิกหาว่าทำไมแต่ถามว่าทำยังไง ที่จะเอาตัวเองออกมาจาก จากความทุกข์นั้นที่จะทำให้เรามีความสุขได้เลยมีความสุขได้เลยตอนเนี้ยทำทำอย่างไรดีวะกูจะมีความสุขได้เลยอะ แค่นี้เองนะคะแค่นี้เองนะคุณอาจจะมองว่าเอ้ยก็ส้มพูดได้ส้มมีความสุขแล้ว เฮ้ยในทุกคนอะ ปัญหามันมีหมดแหละส้มเข้าใจเว้ยว่าคนที่กำลังจะเติบโตแม่งเหนื่อย ไอการช่วงเริ่มต้นมันเหนื่อย แต่มันเป็นช่วงพิสูจน์ใจไงว่าเราอะจะไปต่อแล้วเราอะ ก็คุณลองคิดดิ คุณเหนื่อยคุณท้อคุณทุกข์มันก็จะเป็นสตอรี่อะ เวลาที่คุณสำเร็จคุณจะไปเล่าให้ใครฟังก็ได้เว้ยว่าเฮ้ยฉันผ่านเรื่องนั้นฉันผ่านเรื่องนี้ฉันผ่านความทุกข์เหมือนตอนนี้คุณคุณเห็นคุณสิตาใช่ป่ะคุณสิตาเขาเล่าว่าเฮ้ยตอนที่เขาเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทอะเราก็ขึ้นมารวยมารอดร้อยล้านอะส้มฟังแล้วส้มรู้สึกโคตรเท่ ส้มไม่ได้ฟังแล้วส้มรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่น่าสงสารหรือหดหู่หรือเสียใจนะส้มรู้สึกว่าเท่มากเลยเขามีสตอรี่ที่โคตรเจ๋ง คุณเปลี่ยนจุดเจ็บให้มันเป็นจุดแรงผลัก เหมือนกันเลยส้มเริ่มต้นทำธุรกิจมีเงินติดตัวแค่สองหมื่น ไม่มีอะไรเลยเช่ามีมือถืออยู่แค่สองเครื่องส้มเริ่มต้นทำธุรกิจ ส้มกลับมามองว่าเอ้ยต้องขอบคุณเลยที่มันทำให้ให้ที่มันทำให้ทุกอย่างมันรวมมันเป็นฉันน่ะ ฉันก็สู้มาเหมือนกันแหละทุกคนก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะแค่มีหน้าที่สู้ไปต่อถ้าเรายังหายใจอยู่ เราก็ทำสุดกำลังสุดความสามารถ แต่คุณอย่าลืมที่จะต้องมีความสุข
หมดยัง
ในขณะที่คุณกำลังจะไป
โอ้โห
ถ้าคุณเอาความสุขนำทางเป้าหมายของเรามันสำเร็จแน่
อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่กินกินอีกหน่อยนึงแล้ว
ไม่ใช่ว่าวันนี้มันไม่ถึงเป้า
พี่กินยังไม่ได้กินเลย
คุณจะบอกตัวเองโอ๊ยไม่ถึงเป้าอีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มแล้วค่อยไปซื้อใหม่
ไม่ได้อย่างตามที่คิดอีกแล้ว ไม่ได้ตามที่ฝันอีกแล้ว แต่คุณอย่าลืมดิ ถ้าคุณยังไม่หยุดอ่ะคุณแม่งขยับ
กิน ไหมครับไม่งั้นจะให้น้องกินแล้วนะ
เข้าใกล้เป้าหมาย
ไม่ไม่เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ในชีวิตคุณไปทุกวันเลยนะ เป้าหมายมันใกล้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 ไปทุกวันเลยนะแต่ถ้าวันนี้เราเลือกที่จะหยุด คุณหยุดปุ๊บแจ็คแจ็คหมาบอก มันไม่มีแพ้ หรือส้มฟังบุคคลสำเร็จระดับโลกเขาก็บอก ถ้าวันนี้คุณหยุดเท่ากับคุณแพ้เลย เออ มันไม่มีคำว่าแพ้หรอก ถ้าวันนี้เราไม่หยุด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์อะไรใดๆก็ตาม ไปต่อนะคะ มีความสุข ไปต่อ ทำต่อ ยิ้มในทุกอย่างอะไรเข้ามาหาเรามีความสุข อะไรเข้ามาหาเราก็ดี มีความสุข ยิ้มไปนะคะ เสพความสุขระหว่างทางไป เย่ ไปดูบรรยากาศกันอีกรอบนึง บรรยากาศโคตรดีอ่ะ เนี่ยวิวมันฟรีๆเลยนะ แต่วันนี้หน้าสดมากไม่กล้าถอดแว่นนะคะ วันนี้เป็นวันเป็นธีมเหมือนไปเที่ยวเมืองเหนือนะ แต่จริงไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ออกนอกจังหวัดเลย ลูกๆก็ใส่ชุดเมืองเหนือไปหมด <laughs> แต่เราไม่ได้ไปไกลนะคะ เราอยู่แค่ในจังหวัดนะคะ แต่เราเป็นอารมณ์เหมือนเราได้ไปเที่ยว เออ ข้าม ข้ามจังหวัด <laughs> เสพ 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 เสพไปเลย นี่คือใกล้ๆอ่ะ ดูดิ ขับรถมานี่ นี่เราก็ขับรถคันนี้มา ใกล้ๆนะคะ เด็กๆก็เล่นมาบนรถแล้วเราก็มีความสุข ง่ายๆเลยนะ อยากให้ทุกคนนะคะ ไปต่อ อีกนิดนึงมันก็ถึงแล้ว อีกนิดนึงมันก็ใช่แล้ว เส้นชัยมันอยู่ข้างหน้า ไปต่อดีวะ นี่ ฟีลลิ่งดีนะ เดี๋ยวเราจะเหมือนเป็นวิว เหมือนเราอยู่ในวิวแบบ นี่ เหมือนเราอยู่ในวิวแบบ ต่างประเทศเลยนะ เหมือนเป็นพวกวิวทะเลสาบอะไรเลย นี่แค่อ่างเก็บน้ำที่สระบุรีนะ เย้ เพิ่งฟังคุณส้มค่ะ รู้สึกมีพลังขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้ท้อมากๆ สุดยอดค่ะ เพราะว่าคลิปคลิปเนี้ย มันก็จะส่งไปถึง เมสเสจที่ส้มบอกอะ มันจะส่งไปถึงใครบางคน นะคะ ส้มเชื่อว่ามัน มันเป็น มันเป็น ประโยชน์นะ ถ้าคุณกำลังท้ออยู่ค่ะ บอกกับตัวเองเนาะ อีกนิดเดียวอ่ะ เราก็จะถึงแล้วความฝันอ่ะ ทุกคนมันก็มีเรื่องเข้ามากระทบทั้งหมดแหละ อยู่ที่เราจะคอนโทรลให้มันไปถึงฝั่งไปถึงฝันได้ไหม ถ้าเรายังไม่หยุดเดิน เรายังวิ่งต่อเนื่อง เราแม่งไม่มีแพ้หรอก เย้ สวัสดีค่ะ พี่ชรินจากออสเตรเลียค่ะ คนที่มันชนะมันจะต้องเป็นเราดิวะ แล้ววันเนี้ยเราได้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะ แม่งมีชัยไปกว่าคนอื่นเลยนะ คนปกตินะ เขาไม่ได้สนใจเรื่องราวเหล่านี้เลย เขาไม่ได้สนใจเรื่องศาสตร์แห่งความสำเร็จ ศาสตร์แห่งความรวย ศาสตร์แห่งความมั่งคั่ง แต่เราเนี่ยนะ ได้มาเรียนได้มารู้นะ มีโค้ชมีครูหลายท่านเลย เขาอยากจะแบบ ส่งเรื่องราวดีๆต่อไปอ่ะ ขอให้เราไม่หยุดพัฒนาตัวเองอ่ะ มันไปต่อได้แน่นอน เย้ ฟีลลิ่งดีมาก ตอนนี้คือเริ่มมีคนเยอะแล้วนะ <laughs> ตอนแรกยังไม่มีใคร ตอนแรกยังไม่มีใคร ฟีลอารมณ์ดีมากเลย เออ ไง เป็นไง นี่นะ เดี๋ยวเราก็ลากันไปนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านค่ะ เราสำเร็จไปด้วยกัน ไป มีความสุขกัน ยิ้มเลยตอนนี้ ถ้าอยากจะมีความสุข ต้องยิ้มเลยตอนเนี้ย ไม่ต้องรอ มีความสุขได้เลย ยิ้มเลยค่ะ มีความสุขเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ